สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อจากตอนที่แล้ว ในการเข้าป่าหากิ้งก่า ในขณะที่บางคนกำลังเล็งกิ้งก่า บางคนก็มุมนู้น บางคนก็มุมนี้ ส่วนตัวผมเองก็ได้แต่ยืนดูเฉยๆ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเนี่ย ต้นใหญ่มาก สูงใหญ่ มีกิ่งก้านเยอะ เป็นร่มเงาได้หลายหลายคนอย่างสบาย ใบเขียวขจี ต้นไม้สีออกดำๆมีเปลือก เหมือนเปลือกแข็งๆนะครับ นั่นก็คือต้นฉำฉา หรือที่เราชอบเรียกต้นหูกวางมั้งครับ น่าจะต้นฉำฉามากกว่า ประมาณนั้นนะ <laughs> เพราะมันเป็นต้นใหญ่มาก สมัยก่อนต้นฉำฉาหาเยอะมาก หาได้ง่ายๆ แต่กิ่งมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่านั้นเอง มันจะเปราะ แต่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สวย สูงใหญ่ และก็เด่นเป็นสง่าอยู่กลางป่า ที่พวกผมไปอยู่ณตรงนั้นเลย น่าจะอายุมากกว่าสิบปีมั้งครับ ต้นมันสูง เป็นพุ่มไม้ใหญ่ที่สวย แตกพุ่มแตกก้านได้สวยงามมาก อวบอ้วน โอ้โห โคนต้นนี่แบบ ใหญ่มาก ผมก็ได้ยืนมองดูไกลๆ ห่างจากพวกเพื่อนๆที่ ที่กำลังบางคนก็คล้อง กิ้งก่า ไม้ที่เป็นบ่วง ก็ก็พยายามค่อยๆคล้อง กิ้งก่าก็แปลก เห็นอะไรอยู่ต่อหน้ามัน หรือที่จะไปหามัน มันก็ไม่หนีครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า กิ้งก่าพวกนี้ อาจจะยังไม่เคยเจอพวกผม หรือเจอคนอื่นที่มาล่ากิ้งก่าก็ได้ มันก็เลยไม่รู้ว่านี่คืออันตรายสำหรับตัวมันเอง มันอยู่เฉยๆครับ มันอยู่นิ่ง บางตัวก็พงกหัวอยู่ที่เดิม ส่วนใหญ่ที่จะวิ่งเร็วหน่อยก็คือกิ้งก่าสีน้ำตาลที่เป็นตัวเมีย อันนั้นอาจจะวิ่งหน่อย แต่กิ้งก่าตัวผู้นี่ แค่บงหัวอย่างเดียว เหมือนแบบว่า มาดิ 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 แน่จริงมาดิ <laughs> ทั้งๆที่มีบ่วงคล้องคอใกล้ๆหัวมันอยู่ละ แล้วพอกิ้ง กิ้งก่าโดนบ่วงเท่านั้นแหละ มันถึงดิ้นแล้วจะวามยิ่งวิ่งหนีครับ มันก็ไม่ทันละ ผมไม่กล้าจับกิ้งก่าเลยนะครับ เพราะมันตัวใหญ่ ผมกลัวไอ้ตรงหนามตรงหัวมันแหลมๆอ่ะ ตามมือผมแล้วกลัวมันกัด แล้วมันตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ แต่เด็กคนอื่นๆเขากล้าจับ จับใส่ปุ๊บ บางคนก็เอาใส่ในข้องไว้เลย ใส่ในกระติบไว้เลย กันมันหนีออก บางคนที่เหลือก็หนังสติ๊กยิง ล่วงมาทีละตัว สองตัว ผมมองดูกิ้งก่าบางตัวก็เลือดไหลออกตามหูครับ บางตัวก็เลือดไหลออกจากปาก บางตัวก็ไม่มีเลือด บางตัวก็นอนหลับตาพริ้มมาเชียว ไม่รู้มันสลบ หรือว่ามันตาย อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆ แต่ตอนแบบเนี้ยผมจับได้ก็คือ จับปลายหางมันจริงๆครับ ไม่กล้าจับทั้งตัวเหมือนที่เด็กๆคนอื่นเขาจับ ผมก็แค่จับปลายหางแล้วถือไกลๆเลย เอาไปให้พวกเขา หย่อนหย่อนลงในถุงพลาสติกหรือหย่อนลงในกระติบอยู่ในข้องอะไรก็ตามที่พวกเขาเตรียมมา เท่านั้นไม่พอครับ หลังจากที่บางคนยิงกิ้งก่าไปละ กิ้งก่าที่เห็นอยู่เต็มก้านต้นไม้ฝั่งนี้ฝั่งโน้นลำตามลำต้น เริ่มทยอยหายไปแล้ว เพราะมันคงรู้ถึงอันตรายที่มาหาพวกมันแล้ว มันก็พยายามวิ่งหนีไปหลบ แต่การหลบของมัน ก็ไม่ได้หลบยากเกินสายตาที่เราเห็นอีก บางตัวมันอยู่ด้านหน้าเราใช่ไหม พอมันรู้ว่ามีอันตราย มันวิ่งไปด้านหลัง พวกผมก็วิ่งไปด้านหลังสิครับ ก็เห็นมัน บางตัวก็ฉลาดก็วิ่งกลับมาด้านหน้า <laughs> เราก็วิ่งมาด้านหน้า แล้วมันก็วิ่งกลับมาด้านหลังอีก อะไรประมาณเนี้ย แต่บางตัวก็วิ่งหนีขึ้นยอดสูงๆ อันนั้นก็เกินเอื้อมที่พวกผมจะไปยิงมันได้ บางทีมันไกลเกินไป แล้วก็ไม่มีใครกล้าปีนต้นฉำฉา เพราะว่ามันไม่มีกิ่งก้านให้เราจับให้เราไต่ครับ มันสูง มันลื่นยังไงก็แบบตก มันไม่มีอะไรให้เราเกี่ยวให้เราแบบ หรือมีอะไรก็ได้ให้เราแบบค้ำยันขึ้นไปได้ ก็ได้แต่หากิ่งก้านที่สามารถทำได้ และมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือ ผมเหมือนเป็น นักล่าอีกคนหนึ่งในรูปแบบหนึ่ง คือนอกจากผมไม่มีสติ๊ก ไม่มีหนังสติ๊ก ไม่มีไม้คล้องบ่วงแบบเขา ผมก็แค่มองหาแล้วก็ชี้จุดว่านี่ นี่ไง กิ้งก่า ตัวที่ผมชี้ผมจำได้เลยครับว่าตัวนั้นสีฟ้า หัวสีฟ้าและตัวใหญ่ แต่ตัวนั้น จะมีสีฟ้าตรงส่วนหัว แต่ตัวสีน้ำตาล หางสีน้ำตาล ผงกหัว อยู่แบบนั้น ผมก็ชี้ให้เพื่อนๆดูนี่ อยู่นี่ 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 แล้วพวกนั้นก็ไม่รอช้า จับหนังสติ๊กขึ้นมาเล็งแล้วก็ยิง หนึ่งครั้งก็ โอเครอดไป มันก็ไม่หนีครับ มันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็แค่อาจจะขยับตัวนิดหน่อย จำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง ครั้งที่สอง หรือครั้งที่สาม มันถึงร่วงลงมา นั่นคือภาพที่ ต่อหน้าต่อตาผม เพราะผมเป็นคนชี้จุดชี้เป้าว่ากิ้งก่าอยู่ตรงนี้ แล้วพวกเพื่อนๆผมก็เป็นคนยิง แล้วมันร่วงลงมา แล้วผมก็เข้าไปหยิบมัน ผมเห็นมันนอนหลับตา สงบไม่ไหวติงไม่ ไม่กระดิกไม่อะไรเลย ตอนนั้นใจผมรู้สึกแป้ว ลึกๆผมรู้สึกไม่ดีเลยครับที่ทำไปแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะยังอยู่ในช่วงกลุ่มที่เราแบบ ยิงกิ้งก่ากัน ผมก็ไปลง ข้องลงเข่งอะไรไว้ที่เขาเก็บกันไว้ ถึงเวลาสักพักหนึ่ง พอเริ่มมองไม่ค่อยเห็นกิ้งก่าละ แล้วมันก็เรารู้สึกว่าได้กิ้งก่าเยอะพอสมควรแล้ว ก็ชวนกันกลับ พอเดินทางกลับผมก็หันหลังไปมองต้นไม้อีกรอบหนึ่ง แค่มองดูว่ามันมีอะไร หรือยังไงตอนนั้นผมรู้สึกยังไงผมจำไม่ได้เลยว่าผมรู้สึกแบบ เศร้าไหมที่เห็นกิ้งก่าหายไปจากต้นไม้จากทั้งๆที่มันมีเยอะอยู่ตามลำต้น ตามกิ่งไม้ต่างๆ แต่พอผมหันหลังกลับไป ตอนที่ก่อนจะกลับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีกิ้งก่าให้เราเห็นอยู่ในสายตาอีกเลย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่ ผมรู้สึก ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่คิดอะไรแล้วครับ เพราะว่าเรากำลังจะกลับละ กิ้งก่าที่ได้มาก็หลายตัว ทั้งสีเขียวสีฟ้า ทั้งเป็นตัวสีน้ำตาลตัวเมียอะไรก็ว่ากันไป แล้วแล้วเราก็เดินกลับมาถึงบ้าน ผมก็ยังไม่ได้เข้าบ้านผมนะ ผมก็ไปบ้านเพื่อนต่อ ก็ เขาชวนไปกินข้าวครับ เราก็ไปกินข้าวกับเขา แล้วช่วงที่รอนั้นน่ะ ผมก็รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรให้กิน ทำกิ้งก่าให้กิน แต่ผมไม่เห็นนะครับว่าตอนที่เขาทำทำยังไง แต่เห็นตอนที่เขา เอามีดผ่าท้อง ตัวที่ตายแล้ว แล้วมันจะมีไข่สีเหลืองๆออกมาครับ ไข่มันก็ ประมาณเท่ากับถั่วแระที่เรากินน่ะ ประมาณนั้นเลย บางตัวก็มีสองฟอง สามฟองแต่เต็มที่ก็ ไม่เกินนี้ แต่ผมมองดูว่ามันเป็นไข่ อยู่ในท้องของมัน แต่บางตัวก็ไม่มีนะ ผมผมไม่รู้ว่าไข่ไหมแต่ผมคิดว่านั่นแหละคือไข่มัน แล้วที่เหลือผมก็ไม่เห็นแล้วครับว่าเขาทำอะไรกิน เขาทำอยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องครัวอยู่ในบ้านเขาเราอยู่บน พื้นบ้านตรงชานบ้านแล้วก็นั่งรอกันไปหลายๆคน ก็นั่งคุยกันฮาเฮนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็บางคนก็ยกกับข้าว มาวางไว้เมื่อก่อนกับข้าวจะใส่เป็นถาดกลมๆใหญ่เลย ก็มีข้าวเหนียว เป็นกระติบกระติบ มีกับข้าวอย่างอื่นที่เรากินกันธรรมดาอย่างที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้ว แต่วันนี้จะมีเมนูพิเศษซึ่งก็คือกิ้งก่าแต่ผมไม่รู้ว่า เขาจะ เอามาทำแบบไหนกิน รอสักพักหนึ่ง ออกมา ดีใจที่ไม่เห็นเป็นตัวๆครับ <laughs> คือรูปร่างกิ้งก่าหายไปหมดเลยครับ ไม่มีหัวไม่มีขามีหาง ออกมาเป็นเหมือนน้ำพริกกิ้งก่าครับ หรือเป็นยำกิ้งก่า ประมาณนั้น แต่ว่าจะเป็นน้ำพริกกิ้งก่ามากกว่า ออกมาถ้วยหนึ่งเลย กิ้งก่าที่เราหามาได้เกือบทั้งหมดนี่แหละ ได้น้ำพริกมา มาถ้วยหนึ่ง ในนั้นก็จะมีปนไข่เหลืองที่ผมบอก เนื้อมันก็จะเละไปปนกับอย่างอื่นหมดละ ไม่มีอะไรเลย และเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินแบบนี้ อาหารป่าจานแรกและครั้งเดียวในชีวิตของผม ที่ผมจะกินแบบนี้อีก ผมลองเอาตักมากินดู ผมก็กินไข่ก่อน ผมรู้สึกผมชอบ ผมว่าเฮ้ยขอเหอะมันกินง่าย แล้วคนอื่นก็ก็ตักกินทั่วไป แล้วก็ตักน้ำพริกผมก็ลองกินดู มันก็เคี้ยวเหมือนน้ำพริกทั่วๆไปประมาณนี้มั้งครับ ไม่รู้สึกว่ามีเนื้อกิ้งก่าหรือมีอะไรเลย แต่ในนั้นนะเขาบอกนี่คือกิ้งก่าที่ทำกันมา เอาข้าวเหนียวจิ้ม ผมก็จิ้มแค่เป็นจิ้มเป็นน้ำๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ตักมาเป็นเนื้อเลย แค่แบบพอมีน้ำๆขลุกขลิกติดข้าวเหนียวแค่นั้น แล้วก็กินไข่มันแค่คำสองคำผมก็เลิกกินนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกไม่ดีจริงๆ แต่คนอื่นกินอย่างอร่อยมาก ก็เข้าใจว่าวิถีชีวิตของเขาที่อยู่แบบนั้น มันเป็นธรรมชาติที่เขาหากินกันแบบนี้มันเรื่องปกติของเขา แต่ผมเองเป็นคนนอกไงครับ แต่ผมก็กินแบบที่เขากินได้บ้าง ผมก็แค่จิ้มจิ้มกิน พอมีน้ำติดแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ไหวละ ผม ผมอิ่มละ ผมกินไม่ลง อันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกแย่ครับ ตอนแรกมันสนุก สนุกที่เราเข้าป่า สนุกที่เราไปล่ากิ้งก่าไปหากิ้งก่า แล้วเราก็เป็นคนคอยไปชี้เป้าให้เขายิงกิ้งก่าด้วย ชี้เป้าอาจจะตัวหนึ่งสองตัวสามตัวมั้ง แต่ถ้าที่เขายิงลงมาได้ก็มีตัวหนึ่ง ต่อหน้าต่อตาผมเลย และผมก็เลยคิดว่า ไม่เอาแล้ว ต่อไปเนี่ย ถ้าใครชวนไปแบบเนี้ย ผมไม่ไปแล้ว ผมรู้สึกสงสารมัน และผมรู้สึกไม่ดีมากๆ ที่ทำแบบแบบนั้นลงไป แล้วตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยเข้าไปล่ากิ้งก่าอีกเลย ไม่เคยไปสับ ไม่เคยไปจับสัตว์แบบที่พวกเขาไปทำกันอีกเลยครับ เพราะผมคิดว่าผมมีอย่างอื่นที่ทำได้โอเคกว่า มีอะไรที่ผมกินได้ ที่นอกเหนือจากกิ้งก่า ได้โอเคกว่า ถึงแม้จะกินไข่ ต้ม ไข่ ดาว ไข่เจียว ผมก็ยังโอเคกว่าที่จะไปกินกิ้งก่า แล้วภาพความสวยงามของกิ้งก่าที่ผมมองเห็นน่ะ มันยัง อยู่ในความทรงจำผม เยอะพอสมควร ความสวยงามของมัน สีสันของมัน และที่มันผงกหัว และไม่เดินหนีไปไหนเมื่อพวกเราเข้าไปถึง เพราะพวกมันอาจจะไม่คิดถึงว่าพวกผมเด็กน้อยจะไปทำร้ายมัน พวกมันมีเยอะมากบนต้นไม้ ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรลงไป แต่มารู้ตอนหลังเมื่อทำลงไปแล้ว เรื่องนี้ ก็สอนให้แง่คิดว่า บางครั้งนะครับ การที่เราเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กเล็กๆ สิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันคือความผิด และมันก็มีความสนุกไปในตัวด้วยเหมือนกัน แต่บางอย่างที่เราทำไปแล้ว เรารู้ว่ามันผิดพลาด เรารู้ว่ามันไม่ดี หรือมันทำร้ายจิตใจเรา เมื่อเรารู้แบบนั้นแล้วเราก็หยุดทำ พอเราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะมีจิตใจที่ดีงาม ในการรักสัตว์ ในการที่ไม่ทำร้าย สัตว์ ไม่ใช่ว่ามดกัดก็ไม่ตบ ไม่บี้ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือเรื่องปกติ ยุงกัดก็ปล่อยเฉยไว้นั่นไม่ใช่นะ ก็เรื่องปกติ ที่เราต้องทำอยู่ละ แต่บางอย่างบางเรื่องพอเราโตขึ้นมาแล้ว เราจะรู้ว่า เฮ้ย อันเนี้ย เราไม่เอาดีกว่านะ เราไม่ทำดีกว่า มันก็เลยสอนเราไปในตัวเองครับ จากการกระทำของเราเองที่เราผิดพลาดแล้วเรารู้สึกเสียใจ ผมมองว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็น บทเรียนของใครหลายๆคนก็ได้ที่อาจจะทำแบบนี้แต่นั่นคือถ้าความจำเป็นที่เขาจำเป็นต้องทำนั่นอีกเรื่องนึง แต่ถ้าบางคนที่เลือกได้ ทำอย่างอื่นได้ก็อาจจะเลือกไปในทางอื่น ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่ดี มันไม่ถูกต้องอะไรไม่ใช่นะครับ แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นสไตล์ของเราหรือเป็นวิถีของเราหรือเปล่าที่เราจะไปทำแบบนั้น ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่ ก็แค่หยุดทำ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่ตัวตนเรา เราก็อย่าไปทำมันแค่นั้นเองครับ ทุกชีวิตมีคุณค่าอันนี้คือเรื่องจริง แต่บางอย่างทุกชีวิตก็ต่อชีวิตให้กับผู้คนอื่นได้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริง แต่บางอย่างบางชีวิต เราก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ หาทำอย่างอื่นได้ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องไปกระทบหลายๆชีวิตบนโลกใบนี้ ดังนั้นเรื่องนี้การกระทำของผมในวัยเด็กมันเลยสอนผมมาจนถึงโตปัจจุบันว่า อะไรที่เราทำแล้วเราสบายใจ เราก็ทำไปเลยครับ แต่อะไรก็ตามที่เราทำแล้ว เรารู้สึกผิด เรารู้สึกว่า จิตใจเราไม่โอเค เรารู้สึกว่าเราผิดพลาด เราก็ต้องหยุดทำ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ย ก็คงจะเป็นแบบเดียวแบบนี้เหมือนกัน บางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วอะไรก็ตาม ถ้าเราทำไปแล้วมันมีความสุขมันจิตใจมันชื่นบานมันสดชื่นนั่นแหละ เราทำไปเลย แต่หมายถึงทำในสิ่งที่ดีๆนะครับ แต่ถ้าบางอย่างที่เราทำไปแล้วเนี่ย ครั้งแรกเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราทำผิดไหม แต่พอเราครั้งอาจจะทำครั้งที่สองหรือว่า เราอาจจะหยุดเลยในครั้งแรกแล้วเรามาคิดทบทวนเออ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมเรา เอ่อไม่ไปทำอย่างอื่นหรือว่า พอเราทำไปแล้ว จิตใจเราไม่มีความสุขเลย มันไม่ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย อันนี้แหละครับ ที่เราต้องมาคิดว่า เราจะต้องหยุดทำ แล้วหันไปทำอย่างอื่นที่เรา สบายใจกว่านี้ เรื่องนี้ก็ได้แง่คิดเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำอะไรก็ตาม บางทีเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ บางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ผลตามมามันจะเป็นยังไง แต่พอเราได้ทำลงไปแล้วนั่นแหละ เราถึงจะรู้ตัว พวกเราทุกคนเวลาเป็นเด็กๆ ก็จะผ่านช่วงนี้มาเกือบทั้งหมดแหละครับ เรื่องนี้มันก็สอนทั้งเราได้ในเด็ก และสอนเราได้ทั้งในวัยโต ว่าสิ่งไหนที่เราทำไป แล้วมันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่สิ่งที่จิตใจเราบอกว่า เฮ้ย ต้องทำแบบเนี้ย นั่นแหละคือคำตอบว่าเราควรหยุด ควรละเว้น ในสิ่งที่เราเคยทำผ่านมา แล้วเราก็เอาเรื่องราว เหล่านี้มาเป็นบทเรียน เพื่อสอนตัวเอง และสอนบุคคลอื่นได้ เพื่อเขาจะได้แง่คิดดีๆ แล้วสอนรุ่นต่อไปได้ อีกเช่นเดียวกันครับ งั้นวันนี้ผมก็จบ เรื่องราวเข้าป่าหากิ้งก่า ในตอนที่สอง ซึ่งเป็นตอนจบนะครับ แล้วก็ฝากแง่คิดสั้นๆไว้อีกประโยคหนึ่งก็คือว่า สิ่งไหนที่ทำแล้ว ไม่รู้ว่าผิด แต่ตอนหลังเรารู้ว่าผิด แล้วเรากลับตัวได้ กลับใจได้ เราก็หยุดซะ สิ่งไหนที่ทำแล้ว ไม่ใช่ตัวเรา สิ่งไหนที่ทำแล้วทำให้จิตใจเราไม่มีความสุข หรือสิ่งไหนที่ทำแล้วทำให้เราไม่มีความสบายใจ เราก็ควรหยุดทำมันซะ แค่นี้เองครับ ขอแค่เป็นตัวเรา และสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนใคร แค่นั้นนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบเจอกันตอนใหม่ครับ